ในยุคราชวงศ์โบราณ หมู่บ้านหนึ่งซ่อนอยู่กลางหุบเขาที่ปกคลุมด้วยหมอกสีเลือด มีตำนานเล่าว่า ทุกครั้งที่ระฆังแต่งงานดังขึ้น จะมีหญิงในชุดเจ้าสาวสีแดงปรากฏกลางเงากระจก หญิงนั้นคือเยี่ยหวา เจ้าสาวที่ตายก่อนพิธีเริ่มเพียงครู่เดียว เพราะคนรักของนางทรยศ ขายจิตวิญญาณให้อสูร เลือดสาดบนชุดเจ้าสาวจนแดงยิ่งกว่ากลีบเหมย และนับแต่นั้น วิญญาณนางไม่เคยสมด คืนแล้วคืนเล่า เสียงพิณเศร้าดังก้องจากห้องหอ และในกระจก นางยืนอยู่ รอใครบางคนที่ไม่มีวันกลับมา แต่ในคืนหนึ่ง แสงฟ้าผ่าแลบลงกลางหมู่บ้าน มีชายหนุ่มผู้หนึ่งเดินทางมาถึง เขาสวมชุดขาว มีลายยันโบราณจารึกบนปลายแขน เขาคือหลิงเทียน เทพผู้พิทักษ์วิญญาณ ผู้ลงมาจากแดนเซียน เพื่อปลดปล่อยดวงจิตที่หลงทาง เมื่อเขาเดินเข้าใกล้กระจกโบราณ เงาในชุดแดงสะท้อนตัวนางออกมา นางพูดเสียงสั่น ข้าออกไปไม่ได้ ข้าอยู่ที่นี่มานับร้อยปี เทพหนุ่มหลับตาแล้วกล่าว เจ้าสูญเสียเพราะรัก แต่ข้าจะคืนให้ด้วยเมตตา เขายื่นมือแตะกระจก แสงสีทองแผ่ขยายไปทั่วห้อง เปลวเทียนเปลี่ยนเป็นประกายดารา เลือดบนผ้าเจ้าสาวค่อยๆจางลง กลายเป็นชุดขาวนวลดังเมฆ เยี่ยฮวาร้องไห้ หยาดน้ำตาเธอกลายเป็นกลีบเหมยปลิวขึ้นสู่ท้องฟ้า เสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครานี้ช้าและอ่อนโยน หลิงเทียนประคองนางไว้ เจ้าสมควรได้พักผ่อนในแสงไม่ใช่ในเงา ร่างผีสาวลอยเหนือแม่น้ำหมอก แสงทองห่อหุ้มทั้งตัว ก่อนแปรเปลี่ยนเป็นดวงดาวสีขาว นางหันกลับมามองโลกมนุษย์ครั้งสุดท้าย ยิ้มบางๆ แล้วจางหายไปในละอองแสง เหลือเพียงกลีบดอกบัวขาวลอยบนพื้นน้ำ และเสียงลมพัดแผ่วเบา เล่าขานกันว่า ในคืนที่พระจันทร์แดงขึ้น เทพหลิงเทียนจะยังเดินอยู่บนโลก เพื่อปลดปล่อยวิญญาณทุกดวง ให้ได้พบทางสู่สวรรค์อีกครั้ง